สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Bad Dot อีกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมเอามาเล่น
น่าจะอยู่แถวบอล ตรงไอ้ ป้อมเล็กๆอะพี่อาจจะอยู่ข้างใน
นอก stream นะครับผม ก็ผมเล่นยังไงเวลาผมเจอคนผมก็จะให้
ตัวนี้ ไม่ค่อยมี
น้องๆล้อมนะครับ แต่ว่าผมอาจจะพยายามอยู่ตัวหน้าไว้นะครับ เพราะว่าผมใช้
กล่ำเลยอะพี่
หูฟังแบบไกลนะครับ ฟังไกลอะไรเงี้ย
หัวกล่ำ
แล้วมันจะได้ยินเสียงศัตรูเวลามันขยับหรืออะไรเงี้ย แต่จังหวะนี้คือศัตรูมันอยู่เฉยๆนะครับ ก็อยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยผมก็
พอเล่นนะ ไม่ถึงกับตีขนาดนั้น
มันอยู่ตรงไหนวะ ก็พยายามซูมขึ้น scope เช็คมุมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันอยู่ในป้อมเนี้ย แต่ว่า เพื่อนมันมีตัวเพื่อนมันอะโดนยิงตรงฝั่งนู้นมานะครับ เพื่อนของศัตรูอะผมก็ค่อยๆเช็คดู ค่อยๆดูมุมไปเรื่อยๆนะครับ คือถ้าเราตายเดี๋ยวมันจะแบบ <laughs> เสียดายของอะไรเงี้ย ถึงว่าเพื่อนจะเอาของไปได้ก็เถอะแต่ว่าบ้านพักเรายังไม่ได้ฟาร์มนะครับ
มีวะพี่ นั่งเงียบเลย
ก็รอดูฟังดูสักพักนึง ก็เช็คขวาเช็คซ้ายให้ดีครับ บางทีศัตรูมันนั่งดักเนียนๆนะ เดี๋ยวผมจะ snap ดู เนี่ยเขาล็อก เรียบร้อย จังหวะนี้เขาล็อกฝั่งนู้นอยู่นะครับ เพราะว่าเบลอ่ะมันทำเสียงน้องทำเสียงให้ผมนะครับ ผมก็เลยยิงได้ชั้นนี้ แล้วก็ดูของครับ ของเขาก็โอเคอยู่นะครับ กลางๆไม่ได้เยอะมากนะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้าฝั่งบ้านพักนะครับ ผมมาดูข้างนอกก่อน คือป้อมตรงเนี้ยคนมันนิยมมาอยู่มากๆนะทุกคน เนี่ยซูมเช็ค ผมก็เช็คดูเรื่อยๆ มุมที่ศัตรูมันชอบอยู่ เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือผมเห็นปลายปืนแล้ว ผมก็เลยบอกให้น้องอ่ะเดินอ้อมมาดูหน่อยว่ามันมีเพื่อนมันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นปลายปืนโผล่ ได้เห็นไหมน้องคือน้องเดินอ้อมไปแล้วนะครับ คือฝั่งข้างบนอ่ะมันเดินเข้ากันมาหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยบอกว่าลองมาดูตรงนี้ดิว่ามันอยู่กันกี่ตัวนะครับ
หายพี่เจมส์เหรอ
อันนี้ผมก็เลยยิงเปิดจุดไปเลย ชั้นนี้ผมเห็นเขาลงมาข้างล่าง เขาเดินขึ้นไปเช็คข้างบนทำไมไม่รู้ หลังจากเดินเช็คผมก็ไม่เห็นเพื่อนเขานะ เขาลงแค่คนเดียวนะ ผมก็เลยลงไปฟาร์มเลยเรียบร้อย ก็เป็นพวกไอ้นี่ครับ AX50 สไนโคตรแรง แต่ไม่เอาของเอาอะไรมาเลย น่าจะเอามาดักยิงคนนะครับ ดูทรงแล้ว ผมก็ฟาร์มเรียบร้อยครับ แล้วก็ออกเลย เกมนี้ก็ออกไปหาฟาร์มหาอะไรก่อน แล้วก็ ออกครับ ไปเล่นเกมใหม่ รีเกมดีกว่า เพราะว่าข้างในมีคนแล้ว
เพื่อนมาตามคนนี้
เกมนี้ก็เข้ามาแล้วก็เจอบอสนะครับ ก็เลยเลือกที่จะแบบว่า เดินแบบเขาเรียกว่าอะไร
ข้างบน
ทำเสียงให้มันมากองตรงหน้าประตูนะครับ
หรือเปล่า
แล้วก็ระเบิดยัดมันเลย มันจะง่ายกว่านะครับ เวลาเราเจอบอสเจออะไรเงี้ย พยายามเดินแบบเดินซ้ายเดินขวาเดินแบบเดินทีๆอ่ะ เนี่ยไม่ต้องเข้าไปยิงแรกกับมันนะครับ เอาระเบิดยัดมัน มันจะประหยัดเลือดประหยัดอะไรได้เยอะครับ
บอสบอส ข้างล่างไม่ใช่ข้างบนข้างล่าง
คนตายคนโดนโต้ย
ช็อตนี้ก็คือผมได้ยินเสียงข้างนอกกันนะครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงข้างนอกผมก็เลยออกมาเล่นให้น้องเลย เพราะว่าน้องเล่น snipe กันครับผมก็เลยดูเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ คือพยายามเดินฉีกขวานะครับ ถ้าเราเดินมาจากมุมไหนเราฉีกมุมนั้นนะ
อยู่ไกลปะหรือใกล้
มันจะทำให้เราไม่ต้องระวังศัตรูมากนะครับ แบบศัตรูมันเข้าหลังเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย ค่ายเขา RV อ่ะไม่มีแน่ครับ ถ้ามีอ่ะมันทางศัตรูอ่ะพวกมันอ่ะโดนยิงแล้วครับ เนี่ยมันมาไงเห็นปะ เรียบร้อย โอ้โหปืนผมคือเบามากอ่ะ ถ้าเป็นพวก H4 M4 เนี่ยผมว่าแตก แต่ช่วงหลังครับ ผมจะเอาพวก H4 M4 มาเล่นแล้ว
เปล่า ไปยิง
เกมนี้ผมก็จะเอาปืนพวก 102 ปืนพวก AK ที่มันยิงนิ่งๆมาเล่นก่อนนะครับ ก็ จะเขาเรียกว่าอะไร แนะนำเป็นแนวทางการเดินนะครับ เวลาเราเจอศัตรูอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยเราจะเดินยังไง เราจะบอกเพื่อนยังไง ว่ามันอยู่มุมไหน
ป้อมอะโคตรเจ็บอะ
เพื่อนของเขาอยู่ตรงไหนกี่ตัวอะไรเงี้ย คือคร่าวๆเลยว่าเนี่ย อันนี้คือผมแจ้งแล้วว่ามันมีเพื่อนมันอยู่ข้างหลังอีก
ไปพี่เคน นี่ไงโดนยิงสวนเลย
แต่ว่าไอ้ตัวนั้นน่ะมันอยู่ข้างหน้าเนินนะครับผม
ลอยหน้า
ตัวสอ
อยู่ใกล้ๆเนิน แต่ผมไม่ได้บอกนะเนี่ย
งตัวสองตัวนะไอ้ตรงที่เจมส์โดนอะ
น้องเดินเข้าไปแล้วก็โดนยิงดาวจอย
น็อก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 เจ็บมากเจ็บมาก
เห็นไหม คือช็อตนี้ผมไม่ได้บอกน้องเองว่ามันอยู่ข้างหน้าเนินอีกตัวหนึ่งเว้ยมันนอนอยู่
เดินหน้าเลยทั้ง10
ผมก็เลย
เดินชิดอะ
วิ่งไป เพราะผมพันยาอยู่ไง
มาเห็นปะ
แต่น้องยังแบบไม่โดนซ้ำนะครับ
เนี่ยเนินซ้ายเนี่ยซ้ายมากเลยเนี่ย
มันยังไม่ลุกมาซ้ำ
ชิดเนี่ย ออกมาชุบได้นะออกมาชุบได้คนหนึ่ง
ก็เลย มาค้ำมุมนี้ให้
ข้างหลังอะ
แต่มุมนี้เราต้องระวังทางขวามันยิงทะลุเข้ามาได้ด้วยนะครับ โอเค
เป็นวางระเบิดไปเนี่ยตรงรอยอะ
ชุบได้ครับช็อตนี้เนี่ยเห็นไหมผมได้ยินเสียงตัวขวาหมดแล้ว
มีไฟนะ
แต่ตัวข้างนอนอยู่ข้างหน้าเนินอ่ะ ผมยังไม่ได้ยินเว้ย ผมก็เลยค่อยๆดู ว่าเขาเดินมามุมนี้ยัง คือฝั่งข้างนอกอ่ะมันจะโซนเราได้ดีกว่านะครับ ช็อตนี้ผมไม่รู้นะว่าตัวหลังมันเดินไปหรือยังอันนี้โอเคพอผมเห็นปุ๊บผมก็เคลียร์ เสร็จอ้าว เคนมันโดนยิงตายจ้อย
ระเบิดเลยดิ
เคนน่าจะโดนตัวข้างบนลงมายิงครับ
หัวเต็มหัวเลยวะ
ผมก็เลยแบบว่า รอ cover ก่อน ตอนนี้เหลือ3คนรวมถึงผม เนี่ยบอทมันวิ่งไปวิ่งมามันน่ารำคาญมาก ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นผู้แฝงหรือเปล่าวะ มันเดินไปเดินมาคือโคตรน่ารำคาญอะไอตัวเนี้ย ผมก็เลยต้องแบบว่า
โดนก่อน
เช็คของเช็คอะไรแล้วก็ อยากไปเคลียร์มากเลยนะ กลัวมันมายิงป่วนไป
อ่ะเกมตาย
รอดู timing ครับ เขาไม่ขยับเลย โอเค เสียงยิงทัน
อะไรกูตาย
มาร์
คือเสียงยิงมันจะเป็นสีแดงนะทุกคน
ตรงที่ mark mark อะ
เสียงเท้ามันจะเป็นสีขาว
เฮ้ย
ตรงนู้นยิง
ก็เลย
เนี่ย mark เขียวอะ
มาบอกน้องไว้ว่า ประมาณนี้ ผมประมาณเฉยๆนะครับ อันนี้คือยิงสวนสวยมาก เนี่ยตัวข้างหลังมันยังขยับอยู่เลยเห็นไหม
ยังมีรอยอยู่มีรอยอยู่ยังไม่หมด
โคตรรำคาญเลยตัวเนี้ย น่าจะเป็นผู้แฝงครับแต่ว่ามันวิ่งวิ่งเหมือนวิ่งหลบอ่ะถ้ามันเป็นบอทส่วนมากมันจะวิ่งเข้าหายิงเลยใช่ไหมล่ะ
เนินเลยอยู่บนเนินเลย นู่นหน้าไกลไกลเคน
จังหวะนี้ก็โถมเลย ว่าเนี่ยยิงตายไปแล้ว
ตาย เฮียเคนยิงศพ
ป้อม เสร็จแล้วผมก็เคลียร์ของครับเคลียร์ของให้ไวแล้วก็ออก
เคนยิงศพ
เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปแบบ
ตายแล้วตายแล้ว
แกลอยลอยมันขึ้นข้างหน้าไอ้สัตว์
ว่าแนวทางเวลาผมวิ่งอ้อมหรือวิ่งอะไรให้เพื่อนๆนะครับ
เฮียเคนยิงศพ
เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆแบบว่าเอามาเล่นเอา
สัตว์ซ่าเมื่อกี้
มาใช้ดูแต่เราต้องกล้าเล่นด้วยนะครับถ้ามีตี้ประจำเรายิ่งดีนะครับผม
ที่ เฮียปืนตะไน
นี่ก็ออกมาเลยครับรีบออกมาเลยนะเก็บของน้องมาแล้วก็ออกเลย ได้ยิงไป 2-3 ตัวครับผมเกมนี้ ไม่มีอะไรมาก ก็เนี่ยเดี๋ยวช่วงหลังๆผมจะเปลี่ยนปืนละ ไม่ไหวว่ะปืนเนี่ย <laughs> ผมว่าถ้าเป็น M4 H4 นี่แตกหมดแล้วนะตรงนั้นนะยังไงเราก็มีของเพื่อนออกอยู่เนาะก็เลย กะว่าจะเอาพวก H4 M4 ลงแล้วรอบหน้า เกมนี้ก็มาดูเกมฟาร์มชิวๆมั่งเดี๋ยวต่อไปผมจะทำคลิปแบบพวกลงคลังแสงไว้นะครับผม ก็ฟาร์มเขาเรียกว่าอะไร เคลียร์เข้ามาแล้วผมลืมอัดคลิปไว้ก็เลยแบบว่าถ่ายคลิปฟาร์มให้ดูดีกว่าก็เดินฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ของมันค่อนข้างที่จะดีนะครับคือใครที่ลงมาฟาร์มได้หรือเคลียร์ได้ พยายามฟาร์มแม็กกระสุนกับกระสุนพวกสีม่วงขึ้นไปอ่ะมันค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ฟาร์มให้ละเอียดด้วยนะทุกคน ถ้าเราเคลียร์หมดแล้วกะเวลาดูดีๆด้วยนะครับเนี่ยอันนี้คือน้องในตี้ฟาร์มไม่ละเอียดนะผมก็เลยเดินมาโดซะเลย <laughs> ได้ฟรีมาเลยแล้วก็ออกมาครับ ได้มาเลย600,000 เอ้ย 800,000 มั้งเกมเนี้ย โคตรเยอะโอเคทุกคนก็ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้านะคนบ๊ายบาย